ครับสวัสดีครับ ผมนายพวันอินนอกครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนม่วงหมู่ที่เจ็ดตำบลดงเค็งอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโนนม่วงหมู่ที่เจ็ดตำบลดงเค็งอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ ครับ ความเป็นมา การก่อตั้งนะครับ ก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้านะครับ แรงบันดาลใจในการก่อตั้งก็ เป็นการช่วยเหลือชุมชน ช่วยเหลือพี่น้อง การเข้ามาเป็นผู้นำนะครับ ก็เห็นพี่น้องเรา มีแต่กู้มีแต่กู้ ไม่มีเงินฝาก ก็เลย คุยกับทางผู้ช่วยทางคณะกรรมการหมู่บ้าน เราต้องหาวิธีอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้พี่น้องเราได้มีเงินฝากประจำทุกๆเดือนนะครับ จึงมีแรงบันดาลใจตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้พี่น้องได้นำเงินมาฝากครับ ปัจจุบันมีสมาชิกที่ร่วมฝากเงิน ออมทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าคนนะครับ มียอดเงินฝากทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่น สามพัน สามร้อยหกสิบบาทครับ ครับ ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้เรามีเครือข่ายอยู่ ทั้งหมดสองกลุ่มนะครับ คือน้ำดื่มเพื่อชุมชนบ้านโนนม่วง กลุ่มที่สองคือกลุ่มตลาดประชารัฐนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปชมทั้งสองกิจกรรมนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาวินีประเสริฐนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลลิตาเย็นสำราญค่ะ เราสองคนเป็นตัวแทนของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโนนม่วงค่ะ
นำเงินจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโนนม่วงนะคะ มาทำน้ำดื่มบรรจุขวด แบรนด์ ชุมชนบ้านโนนม่วงค่ะ
น้ำดื่มนี้ก็จะมีอยู่สองขนาดนะคะ ขวดเล็กกับขวดใหญ่ ขวดใหญ่นี้เราจะขายอยู่ที่แพ็คละสามสิบห้าบาทค่ะ สามแพ็คหนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็ถ้าเป็น ถ้าเป็นขวดเล็กแบบนี้เราจะขายแพ็คละสามสิบบาทนะคะ เราก็จะขายให้กับสมาชิกในหมู่บ้านของเราแล้วก็ชุมชนใกล้เคียงค่ะ
เราได้นำเงินจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของเรา มาเป็นจำนวนเงิน สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เพื่อมา ซื้อหัวจ่าย ยี่สิบสี่ หัว แล้วก็บรรจุภัณฑ์ต่างๆ เพื่อใช้ในการบรรจุ ขวดน้ำชุมชนแบรนด์ชุมชนบ้านโนนม่วงของเราค่ะ
ค่ะ รายได้จากการ ที่เราขายน้ำดื่มนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือเราจะเอาไปเป็นเงินปันผลให้กับสมาชิกในกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโนนม่วง ส่วนที่สองเราจะ ให้เป็นสวัสดิการของสมาชิกในกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโนนม่วงค่ะ
ส่วนที่สองนะครับ เราจะมาปรับปรุงต่อเติม พื้นที่นะครับ ตลาดประชารัฐนะครับ ที่เราได้ก่อสร้างไว้ ตอนนี้ รู้สึกว่าตลาดเราจะคับแคบไป ดังนั้นเราจึงเอา งบประมาณ ของ กลุ่มออมทรัพย์นะครับเพื่อการผลิต ออกมาเพื่อก่อสร้างหนึ่งที่จะสร้างก็คือห้องน้ำครับ ห้องน้ำเพราะว่าตอนนี้ขาดห้องน้ำ ดังนั้น ส่วนที่สองเราจะมาทำ เรื่องตลาดประชารัฐครับต่อเติมตลาดให้มันดีขึ้นครับผม ครับสำหรับแม่ค้าที่มาขายอยู่ในตลาดประชารัฐนะครับ ในมติที่ประชุมของคณะกรรมการ ให้เก็บวันละสิบบาทนะครับ สำหรับเงินที่เราเก็บได้นะครับเราจะเอามาจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่เหลือ เราจะเอามาซ่อมแซมและต่อเติมสร้างห้องน้ำต่อไปครับ